สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาถึงรีวิวสมาร์ทโฟน Samsung กันอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้มาเยอะเหลือเกิน ออกมาถี่มากเลยนะครับอ่ะตัวนี้ Galaxy Win นะครับ ชื่อเท่มากเลยฮะ ฟังแล้วแบบ โอ้โห ถ้าเกิดได้ครอบครองต้องชนะแน่นอนเลย galaxy win แบบนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะฮะหน้าจออยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับ ก่อนที่จะสาธยายแล้วก็ดูดีไซน์กัน ผมขอเปิดเข้าไปกด run ตัว benchmark เอาไว้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ Antutu Benchmark และการจะใช้ในการ test ในครั้งนี้นะครับ ดูซิว่าผลออกมาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค มาเริ่ม test กันนะครับ ทีนี้ระหว่าง test นะฮะผมขอพาทัวร์รอบดีไซน์ของตัว Samsung Galaxy Win กันนิดหนึ่งนะครับ หน้าจอ 4.7 นิ้วนะฮะ เป็นหน้าจอแบบ TFT LCD Capacity Touchscreen นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 16.7 ล้านนะครับ แล้วก็ 16.7 ล้านสีนะฮะ ความละเอียดครับอยู่ที่ 800คูณ480 พิกเซลด้วยกันครับ ความหนาแน่นของ PPI อยู่ที่ 199 PPI นะครับ ส่วนใครไม่ใช่ IT Geek คงงงกันได้นะครับ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าสีสันสวยสดคมชัดเหมือนกับทุกรุ่นของทาง Samsung เลยนะครับ เพราะว่าหน้าจอเรื่องของสีเรื่องของ contrast เนี่ยมันเป็นจุดเด่นของทาง Samsung อยู่แล้วด้วยนะครับ นอกจากนี้เองนะฮะ ตัวนี้ครับ CPU แรงมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบในระดับราคาไม่ถึง 10,000 ตัวนี้มัน quad core นะครับผม แต่ว่าเป็น quad core ความเร็วอยู่ที่ 1.2 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นเอง ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือเป็น quad core ระดับล่างๆ ไม่ได้สูงระดับ top นะฮะ เพราะว่า top นี่เขาจะขึ้นมา 1.5 1.7 กันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น CPU ของ Cortex A5 processor ของ Qualcomm นั่นเอง Snapdragon 200 นะครับ อ่ะทีนี้ขอพาดูรอบๆแล้วกันนะครับ หน้าจอจะเป็น basic เลยนะฮะ มีตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ ด้านบน ตัวนี้ 2 ซิมนะฮะ มีคำว่า Dual อยู่ตรงนี้ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ มีปุ่ม 2 ปุ่มนะฮะ แน่นอนว่าจะมีปุ่มเมนูกับปุ่ม back นะครับ แล้วก็ปุ่ม Home เป็นไม่ใช่ Touch Screen นะครับ Touch Screen จะมีแค่ปุ่มเมนูปุ่ม back ปุ่ม Home เป็นปุ่มเลยนะครับ ด้านขวามือฮะ มีปุ่มเปิดปิดหน้าจออยู่ปุ่มเดียว ด้านซ้ายมือมีปุ่ม Volume นะครับผมบวกลบนะครับ ด้านล่างครับผมมีพอร์ต Micro USB นะฮะตามมาตรฐานของทาง Samsung เลย ด้านบนก็จะเป็นที่เสียบหูฟังนะครับ 3.5 มม อ่ะด้านหลังครับ เรียกเหมือนปืนกระสุนปืนเลยนะ 3.5 มม 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็นเครื่อง test นะครับ ก็เลยมีนี่แปะอยู่อ่ะแต่ปกติไม่มีนะครับ มีโลโก้ Samsung มี LED flash มีกระจกไม่ใช่ <laughs> มีกระจก มีรู speaker นะครับผมลำโพงนะ แล้วก็เป็นตัวกล้องตรงนี้นะครับ ใหญ่มากอ่ะโดยรวมมาตรฐานก็คือได้ดีไซน์คล้ายๆ รุ่นอื่นของทาง Samsung นั่นเองนะครับ ตัวแรมตัวนี้ให้มา1 GB นะฮะ หน่วยความจำภายในให้มา8 GB ด้วยกันนะครับ จะเห็นนะฮะว่ากราฟิกนี่ เล่นได้อย่างค่อนข้าง smooth ใช้ได้เลยตัวนี้การ์ดจอนะครับเป็น Adreno 203 GPU นะครับก็จะเป็น การ์ดจอนะในระดับกลางๆนะครับไม่ได้ถึงกับสูงมากนักนะครับตัวนี้ OS เป็น Android 4.1.2 นะครับ Jelly Bean แล้วก็สามารถใส่ Micro SD card ได้ถึง 32 GB เลยนะครับส่วนความจุของแบตฮะอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับแบตลูกนี้แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเซ็นเซอร์ตรวจความลาดเอียงนะฮะตัวนี้มี Smart Stay ด้วยนะ Smart Stay ก็คือสมมติว่าเราจะตาจ้องอยู่ที่หน้าจอเนี่ยมันก็จะไม่ปิดนะครับแต่ถ้าเกิดเราหันออกมันก็จะปิด คือมันสามารถตรวจจับหน้าจอเราได้ว่าเรามองกล้องมองมือถืออยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูผล test กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าผล test จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียวนี่ test สุดท้ายแล้ว testing SD card write speed นะครับทดสอบนะฮะความเร็วในการเขียนการอ่านนะครับตัว SD card ที่เสียบอยู่นั่นเองนะครับ ดูซิว่ามันจะได้คะแนนในระดับที่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดระดับ top เนี่ยจะอยู่ประมาณ 20,000 หมื่นปลายๆถ้าระดับกลางๆเนี่ยจะอยู่ไล่ไปตั้งแต่หมื่นกว่าๆนะครับนี่เลยฮะ มาแล้วครับตามคาดครับตัวนี้ได้4ดาวเกือบ4ดาวนะครับ1294 คะแนนนะครับผลคะแนนก็คือตามนี้เลยซึ่งถ้าเกิดดูจากสกอร์แล้วเนี่ย เทียบจากสเปคเนี่ยก็ถือว่า ปานกลางนะครับใช้ได้ถ้าเทียบกับสเปคใช้ได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่แรงมากนักนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าใช้งานได้ถ้าเกิดเกินทะลุหมื่นมาเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่ามันอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ทุกอย่างได้อย่างราบรื่นแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับอันนี้คือผล test ของ AnTuTu หลายๆคนอยากเห็นนะครับนอกจากนี้เองฮะ อยากรู้ไหมว่า Multi Touch ตัวนี้กี่จุดด้วยกันขอลอง test ดูแล้วกันนะครับอันนี้เพิ่งลองครั้งแรกเลยนะฮะ ว่าจะได้สักกี่จุด อ๋อสุดละ ได้5จุดด้วยกันนะครับนี่เลย5จุด แล้วนอกจากนี้เองนะครับหลายๆคนอยากจะดูใช่ไหมฮะว่าเปิด Instagram มาแล้วหน้าจอเป็นยังไงนี่ผมขออนุญาตเปิดแอปพลิเคชันนะฮะที่เป็น basic ที่ทุกคนเล่นกันแล้วกันว่าเปิดแล้วมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น Instagram ต่อไปเป็น Facebook นี่ครับ Facebook เห็นกันหรือเปล่านี่ Facebook โอ้ก็หน้าจอใหญ่ดีนะ 4.7 นิ้วตัวนี้ครับ นี่ครับต่อไปก็จะเป็น Twitter นี่ Twitter ก็จะออกแนวแบบนี้นะครับ สวยงามมากครับ เฮ้ยโอเคเลยนะ นี่ขออภัยนะที่มันไม่ขึ้นไม่ใช่เป็นเพราะเครื่องนะครับเป็นเพราะว่าจะอยู่ไกล Wi-Fi ไปนิดหนึ่งนะครับตัวนี้กล้องหลังลืมบอกเลยครับ5ล้านพิกเซลนะฮะแต่ว่ากล้องหน้าเป็นแค่ VGA เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผมสรุปโดยรวมและกันรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดเป็นคนที่กำลังมองหาเครื่องที่ไม่เน้นกล้องมากนักนะครับแต่ว่าเน้นเรื่องของการใช้งานเพราะดูจากหน้าจอเห็นไหมมันจะมีความกว้างมากกว่ารุ่นอื่นๆหรือว่าถ้าเกิดให้เทียบกับ iPhone 5 ผมว่ามันกว้างมากกว่านะเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้คือ iPhone 5 ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะมันจะเรียวยาวนะฮะ แต่ว่าของทาง Samsung Galaxy Win ตัวนี้มันจะกว้างกว่านะครับ แล้วก็ใหญ่กว่าด้วยนะฮะ เพราะว่ามัน 4.7 นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องที่ไว้ใช้งานนะครับ ถ่ายรูปพอได้สวยงามในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ ชัดมากขนาดรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าตัวนี้เป็น quad core จุดเด่น เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยก็จะเน้นเรื่องกล้องเป็น 8 ล้าน แต่ว่าเป็น dual core นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง 5 ล้าน แต่ว่าเป็น quad core อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วกัน ถ้าเกิดใครที่เน้นเรื่องของการใช้งาน การที่แบบโหลดแอปมาทำงานนะครับ เป็นหลักเลย ผมขอแนะนำแล้วกันตัวนี้ Galaxy Win นะครับและสำคัญคือมัน 2 ซิมด้วย ยังไงใครสนใจฮะ ลองไปดูดีกว่านะครับ ที่ศูนย์ที่ช็อปได้เต็มที่เลยแล้วกัน ส่วนตอนนี้เรื่องของการใช้งานในระยะยาวเนี่ยจะเป็นยังไง ผมต้องขอลองใช้สักระยะหนึ่งก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย